สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูสวนดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคมนะคะ 15 ตุลาคม 2566 ค่ะ วันนี้นะคะฝนน่าจะหมดแล้วแหละนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาติดต่อกันมานานเป็นสัปดาห์นะคะ ก็ช้ำชอกกันไปมากเลยล่ะค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ แต่เมื่อมีแดดออกนะคะ แล้วน้องเนี่ยได้รับแดดแบบเต็มๆนะคะ ก็จะบานสะพรั่งให้เห็นกันแบบในภาพนี้แหละค่ะนะคะ คุณนายตื่นสายที่บ้านเราเนี่ยตอนนี้ตัดได้ถึง100สีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจปลูกดอกไม้100สีนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้ค่ะที่Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ นี่แปลงดอกไม้ร้อยสีที่บ้านเรานะคะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เราปลูกดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปได้ทั่วไทยเลยนะคะ ก็จะมีแปลงนี้แล้วก็แปลงที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือกำลังไถพรวนนะคะ ใส่ปุ๋ยไถพรวนแล้วก็กำลังเริ่มปลูกใหม่ แล้วก็มีแปลงที่อยู่ตรงนู้นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ เป็นคุณนายตื่นสายฝั่งทางนู้นเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นอีกนะคะ แล้วก็ด้านทางฝั่งทางนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ที่เป็นคุณนายตื่นสายเนาะแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกนะแปลงตรงนู้นก็มีอีกนะคะ ถ่ายเดินเดินไม่ไหวค่ะแดดร้อน <laughs> นะคะ สนใจดอกไม้สีสวยๆนะคะ ที่บ้านเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักข้อความเพจก็ได้นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ หรือว่า Line @yung เนี่ยแบบนี้นะคะ ก็ไปดูกันเพลินๆค่ะ ซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าเอาไว้ชื่นชมดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ถ่ายรูปโพสทุกวันค่ะนะคะ ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวย สวยๆแบบนี้เลยที่นี่สวนดอกคุณนายตื่นสายบ้านสวนไม้หัวดอกสวยอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้มั่งนะ วันนี้yungลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ